สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับกระผมสมบัติทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินที่เจ้าของต้องการขายด่วน เนื่องจากมีความจำเป็นต้องใช้เงิน ที่ดินสองแปลงติดกันติดถนนมีไฟฟ้าประปาพร้อมทั้งสองแปลง เนื้อที่แปลงละ ยี่สิบสอง ไร่ สองงาน ในพื้นที่ตำบลหนองระเวียงอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดง มีทั้งหมด สอง แปลง แปลงละ ยี่สิบสอง ไร่ สอง งาน ปัจจุบันติดภาระจำนองทั้งสองแปลง เจ้าของมีความจำเป็นต้องใช้เงินจึงต้องการขายด่วน ที่ดินทั้งสองแปลงจะอยู่ติดกันหันหลังชนกัน ด้านหน้าอยู่ติดถนนสาธารณะทั้งสองแปลง แปลงที่หนึ่งอยู่ติดถนนสาธารณะเป็นถนนลูกรัง หน้ากว้าง เจ็ดสิบห้า เมตร ยาวลงไปทางด้านท้ายแปลง ห้าร้อย เมตร ที่ดินจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม หันหน้าไปทางทิศตะวันตก มีไฟฟ้าประปาผ่านหน้าแปลงที่ดินเรียบร้อย มีเพื่อนบ้านพร้อมครับ ที่ดินจะมีลักษณะสโลปจากด้านท้ายลงมาอย่างด้านหน้า ด้านหน้าจะอยู่ต่ำกว่าถนนประมาณหนึ่งเมตร แปลงที่สอง อยู่ติดถนนสาธารณะเป็นถนนคอนกรีตสลับกับถนนลาดยาง หน้ากว้าง เจ็ดสิบห้า เมตร ยาวลงไปทางด้านท้ายแปลง ห้าร้อย เมตร ที่ดินจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมหันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีไฟฟ้าประปาผ่านหน้าแปลงที่ดินเรียบร้อยแล้ว มีเพื่อนบ้านพร้อมเช่นกันครับ ที่ดินจะอยู่ต่ำกว่าถนนประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร ท่านผู้ชมครับ พื้นที่บริเวณนี้เจ้าของที่ดินจะแบ่งแยกโฉนดออกสองไร่สำหรับใช้เป็นบ้านพักอาศัยของเจ้าของที่ ส่วนที่เหลืออีก ยี่สิบ ไร่สองงานจะเป็นพื้นที่ส่วนที่จะขายทั้งหมด พื้นที่บริเวณนี้จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เมตร เป็นที่สูงน้ำไม่เคยท่วม เนื่องจากเอกสารสิทธิ์ทั้งสองแปลง ปัจจุบันติดภาระจำนองกับนายทุน ทางเจ้าของที่ดินจึงต้องการที่จะขายเพื่อนำเงินมาชำระหนี้สินที่มีอยู่ จึงต้องการที่จะขายที่ดินทั้งสองแปลงนี้ หรือจะเลือกซื้อแปลงใดแปลงหนึ่งก็ได้ครับ หรือถ้าท่านใดต้องการที่จะมาเปลี่ยนมือโดยการไถ่ถอนจำนองจากนายทุนเดิม ในอัตราดอกเบี้ยตามที่กฎหมายกำหนด เจ้าของที่ดินก็ยินดีนะครับ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติม นัดดูที่ดินได้ที่เบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกัน ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินทั้งสองแปลงนี้จะอยู่ห่างจากถนนลาดยางทางหลวงชนบทหมายเลข สามศูนย์หนึ่งศูนย์ เส้นพิมายจักราช ประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร อยู่ห่างจากถนนสี่เลนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองศูนย์หก เส้นพิมายหินดาดประมาณ ห้า กิโลเมตร ห่างจากแยกวังหินอำเภอพิมายประมาณ สิบ กิโลเมตร ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากโลตัสพิมายประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร จากอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย ที่ว่าการอำเภอพิมายและตลาดสดพิมายมายังแปลงที่ดินประมาณ สิบหก กิโลเมตร อยู่ห่างจากถนนมิตรภาพบริเวณแยกตลาดแคมาประมาณ ยี่สิบหก กิโลเมตร จากตัวเมืองโคราชมายังแปลงที่ดินประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตร เจ้าของที่ดินต้องการขายยกแปลงในราคาไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาท ราคานี้ต่อรองได้นะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดในวันที่โอนคนละครึ่งครับ เพื่อเกิดความชัดเจนในแปลงที่ดินยิ่งขึ้น เดี๋ยวยังไงคุณภาคินจะพาชมพื้นที่จริงในพื้นราบภาคพื้นดินอีกครั้งหนึ่ง เชิญครับ
ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับ ที่ดินของเรานะครับจะมีทั้งหมดสองแปลงนะครับแปลงละยี่สิบสองไร่สองงานนะครับ ที่ดินจะหันหน้ามาทางทิศตะวันตกนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับ มีทั้งหมดสองแปลงนะครับแปลงละยี่สิบสองไร่สองงาน แปลงนี้จะเป็นแปลงทางฝั่ง ทิศตะวันตกนะครับ แนวเขตที่ดินจะอยู่บริเวณนี้นะครับ หน้ากว้างติดถนนอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเมตรนะครับยาวลงไปทางด้านท้ายแปลงนะครับ อีกประมาณห้าร้อยเมตรนะครับที่ดินของเราจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้างนะครับเจ็ดสิบห้าเมตรนะครับไปจนถึงรั้วกำแพงของ บ้านเรือนของชาวบ้านนะครับ บริเวณนี้จะเป็นที่นานะครับอยู่ต่ำกว่าถนนประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ด้านท้ายจะเป็นที่ไร่ที่สวนนะครับทำเป็นไร่อ้อยนะครับที่ดินจะมีลักษณะ สโลปนะครับจากด้านท้ายลงมาอย่างด้านหน้านะครับ พื้นที่บริเวณนี้น้ำไม่ท่วมนะครับอยู่ในเขตพื้นที่ของ ตำบลหนองระเวียงนะครับอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา ใช้ชมพื้นที่บริเวณรอบๆนะครับรายละเอียดอื่นๆดูจากภาพถ่ายมุมสูงได้นะครับ อีกแปลงหนึ่งนะครับจะอยู่ถัดจากแปลงนี้ไปนะครับ เป็นแปลงทางด้านทิศตะวันออกนะครับจะอยู่ติดกับถนนลาดยางนะครับ มีไฟฟ้าประปาพร้อมนะครับเหมือนกับแปลงนี้เลยนะครับ ใจชมพื้นที่บริเวณรอบๆนะครับเหมาะสำหรับมาสร้างบ้านสวนนะครับมาเก็บไว้ทำกำไรได้นะครับ แปลงนี้เจ้าของที่ดินมีความจำเป็นต้องใช้เงินนะครับ จึงต้องการที่จะขายนะครับเนื่องจากปัจจุบันอยู่ระหว่างการติดจำนองนะครับ ทั้งสองแปลงเลยนะครับเนื้อที่ยี่สิบสองไร่สองงาน สามารถซื้อแปลงใดแปลงหนึ่งก็ได้นะครับซื้อแปลงเดียวได้นะครับรูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หันหน้ามาทางทิศตะวันตกนะครับสำหรับแปลงนี้ ติดถนนทั้งสองแปลงเลยนะครับแปลงหนึ่งจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ จะมีบ้านเรือนของเพื่อนบ้านอยู่ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจแปลงไหนนะครับสามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดขอดูเอกสารสิทธิ์ของแปลงที่ดินได้นะครับ ด้านนี้จะเป็นคลองน้ำนะครับจะมีถนนลาดยางนะครับ สลับกับถนนคอนกรีตนะครับ ถนนคอนกรีตจะมาสิ้นสุดบริเวณสะพานนะครับสะพานข้ามคลอง หน้าแปลงที่ดินของเราพอดีเลยนะครับมีไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงเรียบร้อยแล้ว มีเพื่อนบ้านนะครับพร้อมเลยนะครับ มาซื้อเก็บไว้ทำกำไรได้เลย เดี๋ยวผมจะพาไปชมอีกแปลงหนึ่งนะครับทางด้านทิศตะวันออกด้านโน้นนะครับ อยู่ติดกับถนนลาดยาง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณ แปลงทางด้านทิศตะวันออกนะครับ จะอยู่ติดกับถนนนะครับเป็นถนนคอนกรีตสลับกับถนนลาดยางนะครับด้านหน้าจะเป็นถนนลาดยาง ด้านนี้ก็จะมีหน้ากว้างอยู่ที่เจ็ดสิบห้าเมตรเช่นเดียวกันนะครับจะมีบ้าน ของเจ้าของบ้านด้วยนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดยี่สิบสองไร่สองงานนะครับเท่ากันนะครับ บริเวณนี้ทางเจ้าของจะ แบ่งออกนะครับในส่วนของ บ้านนะครับแบ่งออกประมาณสองไร่นะครับ จะมีหน้ากว้างคงเหลืออยู่ที่ สี่สิบเมตรนะครับ ไปจนถึงรั้วกำแพงของเพื่อนบ้านบริเวณนี้นะครับ ถนนก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับเชื่อมต่อไปยังถนนสี่เลนด้านหน้าได้นะครับ บริเวณนี้จะอยู่ต่ำกว่าถนนคอนกรีตประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับตรงเข้าไปข้างในเลยนะครับจะเป็นไร่อ้อย ดูภาพถ่ายมุมสูงประกอบได้นะครับหลังจากมีการแบ่งแยกแล้ว บริเวณนี้จะมี เนื้อที่คงเหลือประมาณยี่สิบไร่สองงานนะครับเจ้าของจะแบ่งออกสองไร่นะครับ เนื้อที่ทั้งหมดยี่สิบสองไร่สองงาน อยู่ติดกับแนวรั้วนะครับของเพื่อนบ้านบริเวณนี้เลยนะครับ บริเวณนี้จะเป็นบ้านของเจ้าของที่ดินนะครับ มีอยู่สองสามหลังนะครับตรงนี้นะครับ ที่เจ้าทางเจ้าของจะแบ่งไว้นะครับ หลังจากนั้นจะเป็นแปลงที่จะขายนะครับ เนื่องจากเจ้าของนะครับมีความจำเป็นต้องใช้เงินนะครับตามที่ผมได้นำเรียนให้ทราบ เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่นะครับ เข้าออกสะดวกนะครับ แปลงนี้มีความจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆนะครับ จึงขายในราคาไม่แพงนะครับ สามารถต่อรองราคาได้นะครับ ท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดขอดูเอกสารสิทธิ์ของแปลงที่ดินได้นะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ของ อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับ แปลงนี้จะอยู่ในส่วนของตำบลนิคมสร้างตนเองนะครับ มีไฟฟ้ามีประปานะครับ มีเพื่อนบ้านพร้อมเลยนะครับ สามารถเลือกซื้อได้แปลงใดแปลงหนึ่งได้นะครับ หรือจะเอาทั้งสองแปลงเลยก็ได้นะครับ เนื้อที่ ยี่สิบสอง ไร่สองงานนะครับสำหรับแปลงทางด้านทิศตะวันออกบริเวณนี้ จะแบ่งแยกออกให้ เนื้อที่สองไร่นะครับ จะคงจะคงเหลือเนื้อที่ไว้ สำหรับขายนะครับ ยี่สิบ ไร่สองงานนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ